สารจรรโลงใจหมายถึงอะไร สารจรรโลงใจคือเรื่องราวนะคะที่ให้แง่คิดมีคติสอนใจ รวมไปถึงการแสดงความชื่นชมยินดีให้กำลังใจแก่ผู้ฟังเวลาเขาท้อเวลาเขาเหนื่อยนะคะเราก็จะเอาสารประเภทนี้ให้คนที่รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยฟังนะคะเช่น ฟังธรรมะบ้างฟังเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาดูหลักการฟังและการดูสารจรรโลงใจนะคะอย่างมีวิจารณญาณหนึ่งต้องทราบว่าที่เราฟังเรื่องอะไร นะคะมีจุดประสงค์อะไร น่าฟังไหม มีความเพลิดเพลินอยู่ในนั้นไหมไม่ใช่ยิ่งฟังยิ่งเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่จรรโลงใจนะคะ สองมีความตั้งใจในการฟังนะคะเวลาเราฟังสารไม่ว่าจะเป็นสารประเภทไหนก็ช่างนะคะเราจะต้องตั้งใจฟังนะคะข้อที่สามทำความเข้าใจเนื้อหาสาระที่ฟังนะคะทำความเข้าใจว่าเขาต้องการสื่ออะไรเขาต้องการสอนอะไรนะคะข้อที่สี่พิจารณาสารที่ฟังว่าให้ความจำจรรโลงใจด้านใดนะคะสารที่ฟังมีเหตุผลไหมนะคะฟังแล้วรู้สึกสบายใจไหมนะคะข้อที่ห้าพิจารณาภาษาที่ใช้ว่าเหมาะสมกับรูปแบบเนื้อหาหรือผู้ฟังหรือไม่อย่างไรนะคะบางครั้งเหมือนกับเราฟังธรรมะเนาะจะให้เด็กๆไปฟังอย่างเนี้ย ภาษาที่ใช้เนี่ยเด็กๆอาจจะฟังแล้วรู้สึกไม่เข้าเข้าไม่ถึงอ่ะเด็กๆก็เลยเด็กๆก็เลยฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่จรรโลงใจเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เด็กๆถ้าถ้ามีความรู้สึกไม่สบายใจเด็กๆจะชอบฟังเพลงเพลงที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายอันนั้นก็เป็นสารจรรโลงใจได้นะคะอ่ะต่อไปมาดูข้อที่สามนะคะสารโน้มน้าวใจคำว่าโน้มน้าวเนี่ยคือ คือโน้มน้าวก็คือทำให้เราเชื่อนะคะทำให้เราเชื่อซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นในพวกโฆษณา การพูดเกินจริงให้เราเชื่อในสิ่งที่เขาต้องการขายการหาเสียงพูด พูดเพื่อให้เราเชื่อพูดปลุกใจนะคะการอภิปรายในที่ชุมนุมทางการเมืองนะคะซึ่งสารโน้มน้าวใจเนี่ยผู้ฟังน่ะไม่ควรจะเชื่อทันทีเพราะว่าต้องบอกว่ามันเป็นการโน้มน้าวนะคะการโน้มน้าวเนี่ยเราจะต้องฟังฟังแล้วคิดพิจารณาให้ดีๆนะคะต้องสังเกตเลยหนึ่งสังเกตว่าผู้พูดมีเจตนาต่อผู้ฟังอย่างไรนะคะถ้าถ้าเป็นการโฆษณาเนี่ยเขาโน้มน้าวให้เราซื้อใช่ไหมคะถ้าเราเชื่อเขาแล้วก็ซื้อเขาใช่ไหมคะถ้าเป็นการเมืองอ่าถ้าเป็นการเมืองชุมนุมทางการเมืองถ้าเขาพูดโน้มน้าวให้เราเชื่อว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ดีอ้าวถ้าเรามีถ้าเราเชื่อโดยไม่คิดไตร่ตรองเราก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นกลุ่มเป้าหมายของเขานะคะกลุ่มเป้าหมายที่ทำให้เขา พูดโน้มน้าวทำให้คนเชื่อทำให้คนชุมนุมหรือทำให้คนไม่ชุมนุมก็ได้นะคะข้อที่สองการโน้มน้าวต้องใช้สติปัญญาคิดมากๆนะคะคิดมากๆว่าเนื้อหาสาระที่ที่ผู้พูดนั้นเชื่อถือได้ไหมมีแหล่งข้อมูลไหมเอาข้อมูลมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องคิดมากๆข้อที่สามพิจารณาว่าสารที่ฟังนั้นมีประโยชน์กับเรามากน้อยเพียงใดถ้ามันไม่ถ้าถ้าฟังแล้วมันไม่มีประโยชน์หรือมันไม่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น สารนี้ก็ไม่ควรจะเอามาใส่ใจนะคะข้อที่สี่ผู้พูดเร่งเร้าผู้ฟังให้เชื่อถือและปฏิบัติตามมากน้อยแค่ไหนเหมือนโฆษณาเนี่ยเหมือนขายของเนี่ยอุ้ยจะเอาจะจะขายให้ได้ซึ่งมันเป็นการเร่งเร้าให้เราเชื่อเกินไปอันนี้เราก็ต้องระวังนะคะข้อที่ห้าผู้พูดใช้ภาษาเร้าอารมณ์ให้คล้อยตามนี่บางคนเก่งมากนะคะบางคนเก่งมากใช้ภาษาให้เราพูดเอ่อพูดให้เราแบบคล้อยตามได้ง่ายๆเขาเรียกว่ามีวาทศิลป์นะคะมีวาทศิลป์ข้อที่ ข้อที่หกผู้พูดเสนอแนวทางในการปฏิบัติหรือชวนให้ทำนะคะก็คือเสนอแนวทางที่เอ่อเสนอแนวทางว่าสิ่งนั้นเหมาะสมหรือไม่เป็นไปได้หรือไม่เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ฟังเราต้องพิจารณาด้วยเหตุและผลว่า มันจะมีผลดีกับเรามากน้อยแค่ไหนอ่าเหมือนเราซื้อสินค้าตัวนี้เราได้ใช้ไหมถ้าเราไม่ได้ใช้เราจะเสียตังค์ซื้อทำไมหรือเอ่อ เราได้ยินข่าวคนนี้มาเขามาพูดให้เราเชื่อเอ้าแต่ข่าวเนี้ยมันเป็นข่าวที่เขาไม่มีแหล่งข้อมูลเราจะเชื่อเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้พวกเราคิดวิเคราะห์ในสารโน้มน้าวใจให้ดีๆนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของมารยาทในการฟังและการดูนะคะซึ่งมีแนวปฏิบัติดังนี้อ่ะอันหนึ่งก็คือตรงต่อเวลาตรงต่อเวลายังไงอ่ะเมื่อเราไปถึงสมมติเราได้รับ ให้ไปฟังบรรยายนะคะหรือเข้าเรียนก็ช่างนะคะการที่ตรงต่อเวลาก็คือไม่ใช่เข้าไปตรงเวลาคุณครูนัดสิบโมงเข้าไปสิบโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะไปถึงเวลาก่อนนะคะสักห้านาทีเพื่อที่จะหาที่นั่งที่เหมาะสมหาที่นั่งที่มันได้ยินชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อที่สองก็คือตั้งใจ ตั้งใจฟังนะคะตั้งใจฟังว่าผู้พูดหรือผู้ที่จะมาบรรยายให้เราฟังเนี่ยเขาต้องการสื่ออะไรให้เรานะคะแล้วก็จดบันทึกจดบันทึกข้อความที่สำคัญสำคัญลงในช็อตโน้ตของเราเพื่อที่จะมา เอ่อเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่ามาย้อนดูนะคะหลังจากนั้นนะคะจดบันทึกข้อความสำคัญหรือข้อความที่สงสัยจดไว้ก่อนนะคะแล้วพอ คุณครูหรือคนที่บรรยายบรรยายเสร็จ เราถึงนำข้อสงสัยนั้นมาซักถามนะคะไม่ใช่แบบเขาพูดอยู่ดีๆสงสัยขึ้นมากระทันหันก็ยกมือขึ้นถามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่มีมารยาทนะคะถ้าจะมีมารยาทก็คือหลังจากที่เขาพูดจบเขาเปิดโอกาสว่าอ้าวท่านใครอยากซักถามไหมคะอ่าเด็กๆอยากซักถามคุณครูไหมคะเราก็ซักถามในช่วงนี้ได้นะคะอ่าข้อต่อไปมารยาทเรื่องการปรบมือปรบมือเนี่ยต้องเลือกจังหวะด้วยนะคะไม่ใช่เขาพูดไปพูดไปก็ปรบมือเฮ้ อะไรให้เขาอย่างเงี้ยนะคะปรบบ่อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะก็ไม่ใช่แบบมารยาทนะคะเพราะฉะนั้นการปรบมือเราจะต้องปรบให้ถูกต้องและก็เหมาะสมนะคะต่อไปการสำรวมกริยามารยาทสำรวมในที่หมายถึง ต้องปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยนะคะเวลาเราเข้าไปฟังพวกนี้อันนี้คือการสำรวมกริยาหรือถ้าเราจะลุกออกจากที่นั่งเราต้องขออนุญาตโค้งคำนับก่อนหรือการเดินลุกไปลุกมาบ่อยๆเนี่ยก็ถือว่า กริยาไม่ไม่สุภาพนะคะต่อไป มารยาทในการรับประทานอาหารบางคนนะคะนำอาหารนำเครื่องดื่มเข้าไปทานในห้องประชุมเข้าไปทานในโรงหนังหรือเข้าไปทานในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย การมีมารยาทก็คือไม่ใช่เอ่อเขาฟังบรรยายหรือดูหนังอยู่ก็เอาขนมขึ้นมาเคี้ยวกรุบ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 รบกวนคนอื่นเขาหรือไม่ให้เกียรติผู้พูดนั่นเองนะคะอันนี้คือมารยาทของการฟังและการดูนะคะ สรุปสรุปง่ายๆก็คือเรื่องของการฟังและการดูเนี่ยเป็นทักษะการรับสารที่พวกเราใช้มากที่สุดในชีวิตประจำวันนะคะ ผู้ฟังหรือผู้ดูเนี่ยควรมีคุณลักษณะของผู้ฟังและผู้ดูที่ดีก็คือมีคุณธรรมมีมารยาทในการฟังและการดูตลอดจนรู้จักเลือกฟังและดูสื่อหรือเรื่องราวต่างๆได้อย่างเหมาะสม ใช้วิจารณญาณในการเลือกรับสารให้เกิดประโยชน์กับตนเองเพื่อการพัฒนาสติปัญญาและการยกระดับจิตใจทำให้การฟังและการดูนั้นมีประสิทธิภาพและสัมฤทธิ์ผลตามจุดมุ่งหมายของการสื่อสารอันนี้ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะคะที่คุณครูสรุปให้พวกเราฟังในเรื่องของการฟังและการดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคน